รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณราย รายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่มุกก็มีกิจกรรมดีๆ เป็นงานประกวดศิลปะไทย รำไทยสี่ภาค ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน ไปพบกับพี่เอย่าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการบันเทิง5วาไรตี้นะคะพบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะทางทบ5เวลาดีตี 5ค่ะและวันนี้นะคะเอย่านะคะท่านดร.กำธรนะคะน้องโพสน้องเพนะคะคุณแม่เปิ้ลนะคะก็ได้มาอยู่ที่งานนะคะฟู้ดแฟร์แลพระเครื่องค่ะงานดีๆแบบนี้นะคะจัดที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะชั้น G นะคะตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมค่ะจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนี้เลยนะคะต้องห้ามพลาดค่ะและวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในงานแถลงข่าวค่ะและตัดริบบิ้นนะคะของงานฟู้ดแฟร์และพระเครื่องค่ะโดยคุณเทิดศักดิ์ชานันโทค่ะผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเทิดศักดิ์ชานันโท ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้านายผู้มีเมตตานะคะและน่ารักกับเราทุกคนค่ะอยากให้พี่เอย่าแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ
งานแถลงข่าวเปิดตัวตลาดฟู้ดแฟร์และพระเครื่อง
ค่ะสวัสดีนะคะลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานทุกท่านค่ะและวันนี้นะคะศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะร่วมกับบันเทิง5วาไรตี้เอลิซ่าค่ะนะคะพระเครื่องนานาชาตินะคะมาจัดงานนะคะฟู้ดแฟร์และพระเครื่องค่ะเราเริ่มจัดกันตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณเทิดศักดิ์ชานันโทนะคะผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
เปิดงานตัดริบบิ้นโดยคุณเทิดศักดิ์ชานันโท ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน
โอ้ย เดี๋ยวให้นายอวยพรนิดนึงนะคะ
ก็เห็นความตั้งใจนะครับของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าหน้าเก่าพ่อค้าหน้าใหม่ต้องเรียกว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือมีความตั้งใจเห็นแล้วอบอุ่นครับ เห็นแล้วอบอุ่นตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่เห็นพี่ๆดารารุ่นใหญ่ของเรานะครับทั้ง พระเอกทุกคนนะครับ เห็นตั้งแต่มาติดไฟด้วยตัวเองเสียบลูกชิ้นด้วยตัวเองย่างหมูด้วยตัวเอง นี่คือเพิ่งเห็นที่ศรีสมานนี่นะครับ ผมก็เพิ่งเห็น เป็นครั้งแรก วันนี้มีกะหรี่ปั๊บมาเพิ่มอ๋อ อร่อยมีหลายไส้ก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คือไม่ได้เห็นได้ง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่แอมเองอาจารย์วุฒิเองก็ดีพี่ไข่มุกเองก็ดีนะครับ คือเราตั้งใจทุกงานครับ เราไม่ได้ตั้งใจแค่งานนี้งานเดียว เพราะฉะนั้นคือเราก็อยากเป็นก้าวเล็กๆนะครับ เพื่อที่เราจะก้าวไปพร้อมๆกัน แล้วก็สิ่งที่เรากระทำนี้เราก็อยากให้ทุกคนสัมผัสได้ด้วยใจจริงๆเพราะเราทำมันออกมาด้วยใจจริง ๆ ก็ขอแรงสนับสนุนจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านของห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน ไม่ว่าจะเป็น ในกิจกรรมของพระเครื่อง ไม่ว่าจะกิจกรรมของอาหารก็ดี เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปนะคะเอย่านะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้จัดงานในวันนี้ค่ะพี่แอมค่ะผู้แนะนำงานในวันนี้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็คืองานนี้นะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนเลยนะคะ เพราะได้ความใจดีของเนี่ยแหละค่ะผู้บริหารเรานะคะที่เมตตานะคะ แล้วก็เลย แล้วทุกๆร้านเนี่ยที่เรานำมานี่ก็คือเป็นร้านที่แบบว่าอาหารแบบอร่อย ร้านดังอร่อยเด็ดทุกๆร้านค่ะรับรองคุณภาพนี้แบบว่าคับแก้วค่ะก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มา เลือกชมเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นสินค้าต่างๆ มีหลายๆบูธหลายๆหลายๆร้านให้ท่านได้เดินชมนะคะ
อาจารย์อุ๊ดเป็นนายก สหพันธ์พระเครื่องนานาชาติวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับได้จัดงาน ฟู้ดแฟร์และพระเครื่องนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมีอาหารดีๆอาหารอร่อยร้านดังๆมาให้ท่านได้ชิมนะอาหารราคาย่อมเยานะครับหรือใครสนใจพระอยากจะนำพระมาให้ดูว่ามันแท้มันเก๊นะครับนำมาได้เลยผมดูให้ฟรีฟรีนะฮะไม่เสียตังค์แต่วันนี้นะครับผมก็จะมอบพระให้กับท่านประธาน
เป็นพระเหล็กไหลค่ะเดี๋ยวโชว์ก่อนค่ะ
อันนี้คือพระหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้คือเหล็กไหลนะฝังเหล็กไหลนะครับนะเหล็กไหลนะอันนี้คือแม่เหล็ก นะครับอันนี้คือเหล็กไหลฮะ นะซึ่งทุกคนก็ไม่เคยรู้จักได้ยินแต่ชื่อแต่วันนี้ผม ในฐานะที่เรา นะมีบุญบารมีก็เลยอยากจะนำมาให้ท่านผู้บริหารนะท่านนะ นะได้ติดตัวแล้วก็นะได้ทำงานนะ ลื่นไหล ดูดเงินดูดทองมาดูดเงินดูดทองมานะครับนะคำว่าเงินนี่ดีอยู่แล้วนะฮะนะเป็นเนื้อดินเจ็ดธาตุดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดสระดินเจ็ดป่าช้า นะกลัวจะทำเป็นองค์ได้ไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่เอาดิน มาปั้นแล้วนะผ่านพิธีการปลุกเสกอย่าง ขลังนะรับรองได้ว่านะใครได้ครอบครองแล้วถือว่าโชคดีอย่างมากวันนี้ถือโอกาสมอบให้ท่านเลย
ก็เป็นช่วงมอบของที่ระลึกให้กับนายนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่านด็อกเตอร์ค่ะเริ่มหิวกันแล้วสิเนาะ
ครับหิวแล้วใช่ไหมโอ้โหข้างหลัง
โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปชมกันดีไหมคะว่ามีร้านอะไรบ้าง
ครับ ดีมากเลยครับโอ้โหน้ำลายไหลแล้วไหลเลยครับ
ชมกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นร้านโรตีชาชักนะคะ เป็นร้านเมนูโรตีชีสนะคะร้าน โรตีชีสเรามาดูเนี่ยกันนะคะ ของเขา มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลายโรตีกรอบ มีทั้งกรอบและไม่กรอบนะคะ หมูสะเต๊ะของพี่วีระชัยนะคะ นักแสดงของเรานี่เอง มีขยุ่มไก่ฉีกนะคะ ของผู้ประกาศข่าวช่องวันเรานี่เองรูปหล่อค่ะ แครอทคั้นสดหรือร้านกินหลอกไหมนะคะ ขอให้ขายดีๆปังๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือลำพายนะคะ อันนี้ก็เป็นของน้องเฟิร์สคุณหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วค่ะ
ทอดมันนะคะต้องอภิชาติค่ะอร่อยจริงๆเลยค่ะอันนี้เหนียวนุ่มจริงค่ะ
ในย่างโคขุนไร้เทียมทานด้วยนะคะไม่ธรรมดานะคะ เป็นร้านของชุมชนชาวมอญเกาะเกร็ดซึ่งน่าสนับสนุนนะคะ ดูเด่นวิถีแบบชุมชน ขนมเบื้องเขาอร่อยด้วย อาร์ตศิลปะต้องมาร้านนี้นะคะแซมมี่อาร์ตวาดภาพล้อเลียน ร้านเส้นสายลายผ้าก็จะมีเป็นพวกเสื้อยืด อันนี้เป็นงาน handmade เป็นงาน handmade นะคะดู สวยๆเป็นโอท็อป ร้านนี้ร้านส้มตำแซ่บสีตำแทบคุกกันแบบนี้แล้วค่ะวันนี้ อันนี้พันตาฟูดนะคะไก่ย่างก็มีหมูไก่ย่าง
แลนคามันมีความหมายนะคะ อ๋อ ภูลังกา ภูเลนคา ใช่ค่ะอร่อย
ที่สลัดนะคะเป็นทอดมันหน่อกะลา เป็นของเกาะเกร็ดเป็นของดั้งเดิมของชุมชนเกาะเกร็ดเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นร้านเกี๊ยวต้มแล้วก็มีบะหมี่ด้วยก็จะมีเกี๊ยวต้มแล้วก็มีบะหมี่ลูกชิ้น
ตลาดน้ำดอนหวายนะ
มาที่ร้านวานิลาคาเฟ่เมืองทองไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะบอกพิกัดเสร็จเรียบร้อยว่าอยู่เมืองทอง
ลูกชิ้นหมูครับ
ลูกชิ้นหมูพี่ผู้ชมเต่งตึงมากเลยนะคะ
5 ไม้ 5 ลูกไม้ 5 ลูกไม่ใช่ผู้ชมนะครับไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของผู้ชมต้องมี4 ลูก
โอ้ต้องมี4 ลูก
อันนี้ร้าน ครัวไตรรัตน์999นะคะ มิสเตอร์วัว ค่ะอันนี้ก็จะมีเป็น ไส้กรอกเยอรมัน
มีเมนูไส้กรอกเยอรมัน
นะคะก็จะมีปูไข่กุ้ง แล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือกุ้งทอดกุ้งทอดซอสนะคะแต่วันนี้เราเพิ่มมามีปลาโขงกุ้งมะนาว
ซื้อสินค้าแบบของเรา100 บาทจะได้กระปุกออมสินไปนะคะ400 บาทคุณพี่สามีถุงผ้าแบบนี้เลยน่ารักน่ารักนะคะ
พระ สองทอง เป็นพระวัดระฆังซึ่งนำล ไปใส่เจดีย์ ที่บางขุนพรหมเขาเรียกว่าพระกรุบางขุนพรหม
โอ้โห อิ่มตาอิ่มใจอิ่มท้องกันแล้วนะคะ
อิ่มท้อง
น้องโพสน้องเพเนาะวันนี้นะคะ เราไปชมกันต่อค่ะ กับการประกวดรำไทยสี่ภาคค่ะรำไทยสวยๆนะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
พบการแสดงโชว์เปิดเวทีโดยเยาวชนคนเก่ง
ฟ้อนอวยพรนะคะ ฟ้อนอวยพรนะคะ โดยพี่นิดนะคะ พี่จารุณี พี่แจ๋ว พี่ป๊อก พี่พัด พี่ดาว พี่ไก่ แล้วก็พี่พศนะคะ โชว์รำเพลงฟ้อนขันดอกนะคะ โดยเด็กหญิงณัฐนิชากิ่งขจร และเด็กหญิงปรินดารอดพันดุลนะคะ
เริ่มด้วยการประกวดประเภทรำเดี่ยวค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับชุยฉายศูนย์กลขาค่ะน้องเอลลี่ค่ะ
ชุยฉาย
เป็นชุยฉายพราหมณ์นะคะ โดยน้องริสาค่ะ รำแม่บทเล็กนะคะ โดยน้องแก้มค่ะ พบกับชุยฉายนารีผีเสื้อสมุทรจำแรงจากน้องมิ้นค่ะ เป็นชุยฉายพรามน้องไบรท์ค่ะ สอนสรานนะคะ โดยน้องเค้กค่ะ ฟ้อนมาลัยจากน้องเปียกปูนค่ะ เป็นนางยักษ์ล้อตะโพนนะคะ จากน้องบีย่าค่ะ ค่ะอวยพรอ่อนหวานโดยน้องพรค่ะ ค่ะเป็นฉุยฉายพรามจากน้องก้าวค่ะ เป็นฉุยฉายวันทองจากน้องพลอยค่ะ ฟ้อนขันดอกจากน้องพลอยค่ะ ลำกฤษดาพินิหารค่ะเป็นลำคู่นะคะ
โอ้โห น้องๆเก่งมากเลยนะคะ ถ้าเช่นนั้นไปต่อด้วยประเภททีมเลยค่ะ
ชุดแรกนะคะ แคนลำโขงนะคะ โดยน้องริสา น้องแก้ม น้องพีเซีย
โขนสร้างสรรค์ บายศรีสู่ขวัญ
แดนดินใด หรือฟ้าปากใด ขอให้มา เพื่ออย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง
รำสี่ภาคโดยน้องมินน้องวลินน้องฟลอยและน้องพอใจนะคะ ฟ้อนมาลัยค่ะ ฟ้อนเล็บค่ะ รำสี่ภาคค่ะ รำสี่ภาคค่ะ เซิร์งโปงลางค่ะ
โอ้โห
โดยน้องแนนนี่
นะ
น้องเค้กธัญรดี น้องพรีม และน้องพลาวค่ะ
เซิร์ฟโปงลาง
รำสี่ภาคนะคะ โดยน้องการพลูน้องลิสา น้องดิว และน้องโอวี่ค่ะ
ต้องขอปรบมือให้กับน้องๆเยาวชนคนเก่งของเราที่กล้านะคะมาแสดงออกนะคะร่วมในงานนี้นะคะถ้าเช่นนั้นไปรับชมกันเลยว่าประเภทเดี่ยวคนไหนจะได้รางวัลในครั้งนี้ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ
ได้แก่
เงินรางวัล 500 บาทและถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ได้แก่ค่ะ หมายเลข 13 ค่ะ ชุยฉายวันทอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ เป็นเงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ และถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ได้แก่ค่ะ ระบำกฤษดาพินิหารน้องแพนและน้องพิมพ์ค่ะ
กฤษดาพินิหาร
รางวัลชนะเลิศนะคะ ทุนการศึกษา 1,500 บาท และถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ได้แก่ค่ะ นางยักษ์รอตะโพน้องมิยาค่ะ
ยักษ์รอตาโขน
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ด้วยนะคะและไปพบกับการประกาศผลนะคะรำไทยสี่ภาคประเภททีมค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะทุนการศึกษา 500 บาท และถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะ ได้แก่ค่ะ โขนสร้างสรรค์ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ เงินรางวัล 1,500 บาทนะคะ เป็นทุนการศึกษาและถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ ได้แก่ทีมที่ 2 ค่ะรำไทยสี่ภาคค่ะ
รำไทยสี่ภาค
และแล้วนะคะเรามาถึงรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ทุนการศึกษา 2,000 บาทค่ะ และถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะรำไทยสี่ภาคเช่นกันค่ะ ทีมที่ 10 ค่ะเชิญ
ทีมที่10
ค่ะ เป็นไงคะน้องๆนะคะท่านดรนะคะ วันนี้นะคะ อิ่มใจ อิ่มเอม อิ่มความสุขค่ะ กับมหกรรมฟู้ดแฟร์และพระเครื่องนะคะ และการประกวดรำไทยสี่ภาคค่ะ แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆของพวกเรานะคะ ที่ไหนคะเด็กๆ รายการบันเทิง 5 วาไรตี้ ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา See you again.
บาย
พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิง5วาไรตี้ ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา พบกันนะคะ